เออแค่อ่านก็เป็นประโยชน์แล้วถ้าฉันซื้อของกับคุณอ่ะจะเป็นประโยชน์ขนาดไหนนะคะ ค่ะก็เอมมี่นะคะณัฐวีร์ ตันติสัจธรรมนะคะเป็น founder นะคะหรือว่าผู้ก่อตั้ง STEPS Academy นะคะเราเป็นสถาบันพัฒนาทักษะดิจิทัลนะคะให้กับทั้งผู้ประกอบการและก็นักการตลาดทั่วประเทศไทยค่ะ จริงๆ ในเรื่องของ Content Marketing อ่ะมันมีมานานมากแล้วนะคะ มันไม่ได้แบบเพิ่งเกิดขึ้นในยุคของดิจิทัล คอนเทนต์เนี่ยมีตั้งแต่ในยุคเริ่มแรกเลยเรียกว่า marketing หนึ่งจุดศูนย์ ที่เราเริ่มมีการทำการตลาดและมีการสื่อสารจากทางแบรนด์ไปถึงผู้บริโภคเนาะเพียงแต่ว่าในยุคดิจิทัลแล้วก็ในยุคถัดๆไปที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า Content Marketing อ่ะมันมีความสำคัญมากขึ้น เนื่องจากแต่ละแพลตฟอร์มอะค่ะก็จะมีช่องทางในการสื่อสารย่อยๆของแต่ละแพลตฟอร์มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าในส่วนของการทำ digital marketing คนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าพอพูดถึงการทำ digital marketing เนี่ยมันคือการซื้อโฆษณาบนโลกออนไลน์หรือเปล่า อย่างเช่น ซื้อโฆษณาผ่าน Facebook Google คนส่วนใหญ่จะมีมุมมองแค่นี้เนาะก็มองว่าเอ้ยมันคือการซื้อโฆษณาอย่างเดียว จริงๆ แล้วเนี่ยการซื้อโฆษณาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดเราไม่มีคอนเทนต์นะคะคอนเทนต์ก็ถือว่าเป็นแบบกระสุนนะในการที่เราจะแบบยิงออกไปหรือสื่อสารออกไปค่ะเพราะนั้นแล้วคอนเทนต์ก็ยังถือว่าเป็นหัวใจ องค์ประกอบสำคัญในการทำทั้งการตลาดไม่ว่าจะยุคไหนๆก็ตามดีค่ะ จริงๆ แล้ว content marketing มันก็เปรียบเสมือนตัวแทนของธุรกิจแล้วก็บริการนั้นๆแหละเออถ้าเกิดสมมติว่าเราสื่อสารไปผิดที่ผิดทางเนี่ยหรือว่าผิดรูปแบบอะค่ะผู้รับสารก็จะตีหรือทำความเข้าใจแบรนด์เราไปอีกแบบหนึ่งก็ได้ นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าถ้าธุรกิจของเราเนี่ยโอ้โหเราบอกว่า ธุรกิจของเราเนี่ย high-end มากๆเลย แต่ว่าวันนี้เราทำภาพหรือสีของคอนเทนต์เนี่ยอาจจะไม่ตรงในสิ่งที่ผู้บริโภคมองหาอยู่ ผู้บริโภคก็อาจจะตีโจทย์ว่าอุ๊ยแบรนด์เราเนี่ยไม่ high-end มากพอสำหรับเขาเพราะฉะนั้นสำหรับพี่ content marketing ก็ยังเป็นหัวใจหลักสำคัญในการสื่อสารในการตลาดไม่ว่าจะเปลี่ยนไปกี่ยุคกี่สมัยอยู่ดีค่ะ สิ่งสำคัญในทุกๆวันของการทำคอนเทนต์น่ะมันก็คือเหมือนการอ่านใจเนาะหรือว่ารู้ใจลูกค้าให้มากที่สุดเออการตอบของพี่มันจะดู simple มากๆ แต่นั่นแหละคืออยากจะบอกว่าพอโลกมันหมุนไปไวน่ะสิ่งสำคัญที่เราจะต้อง back กลับมาคือ back to basic หรือ back to classic things ก็คือ understanding customer คือทำความเข้าใจลูกค้าในทุกๆวันคอนเทนต์ที่ดีในมุมมองของพี่คือสร้างประโยชน์ให้กับลูกค้าหรือผู้รับสารแค่อ่านก็เป็นประโยชน์แล้วเออแค่อ่านก็เป็นประโยชน์แล้วถ้าฉันซื้อของกับคุณอ่ะจะเป็นประโยชน์ขนาดไหนนะคะ การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ถูกใจลูกค้าบรรลุเป้าหมายธุรกิจ แล้วก็ยังออกมาจาก creativity จากตัวเราได้ด้วยค่ะนี้สำหรับพี่ พี่ว่าเปลี่ยนแปลงเยอะมาก คือผลของโควิดมันมีผลกระทบทำให้โลกมันหมุนไปสู่อนาคตไวมากๆกว่าที่เราคิดไว้ อย่างเช่นเราพูดถึงเรื่องของ Metaverse ใช่ไหมคะ จริงๆไอ้เรื่องเนี้ยมัน predict ได้อะว่าก่อนหน้านี้ก่อนโควิดมันควรจะเกิดขึ้นภายใน สิบ ปีข้างหน้าอะไรเงี้ย แต่โควิดมันเหมือน ล่นทุกอย่างให้มันมาเจอกันนะคะ แบบเกิดขึ้นไวภายใน หนึ่งถึงสอง ปีอะไรเงี้ย มันก็ทำให้โลกของ Metaverse ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เราจะต้องผลิตคอนเทนต์เสิร์ฟไปเหมือนเป็นโลกสมมุติขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ หรือเอ่อแม้แต่ผลกระทบต่อโควิดที่มีต่อคนเราณปัจจุบันที่สมมติว่าเฮ้ยเราสามารถออกมาใช้ชีวิตกับโลกภายนอกได้นะคนก็จะมองหาคอนเทนต์ที่มัน reflect กับชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยหรือตอนที่อยู่ที่บ้านหรือเสพ Instagram เนี่ยคนจะมองหารูปถ่ายเกี่ยวกับธรรมชาติหรือการท่องเที่ยวมากขึ้น อันนี้เป็นข้อสรุปจาก Shutterstock เนอะ Shutterstock ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นแหล่งรวมของรูปภาพเขาบอกว่า after COVID อ่ะคนจะ looking for หรือมองหาคอนเทนต์ที่มีรูปภาพในเชิงของธรรมชาติมากขึ้น ลูกค้ากำลังมองหาสิ่งที่มัน reflect หรือว่าสะท้อนในเรื่องของทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตมากขึ้นสำหรับก่อนหน้านี้คนทำคอนเทนต์เราอาจจะมีการใช้รูปภาพประกอบอะไรประกอบขึ้นมาใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะณปัจจุบันอ่ะคนก็จะมองหาคอนเทนต์ประเภทที่มีรูปภาพในเชิงแบบ real life มากขึ้นก็คือมีมนุษย์จริงๆอยู่ในรูปภาพมากขึ้นไอ้คำว่า video content marketing เนี่ย ทิศทางของ video content marketing เนี่ยถ้าย้อนกลับไปสิบกว่าปีที่แล้วที่พี่เองก็เริ่มต้นสายงานเนี่ยเขาก็จะมีการ predict คาดการณ์ในแต่ละปีอยู่แล้วว่าเฮ้ยคอนเทนต์ประเภทไหนที่จะเป็นที่นิยมมากขึ้น ถ้าย้อนกลับไปประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยว upcoming ก็จะมีวิดีโอเข้ามานะ upcoming จะมีวิดีโอเข้ามานะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยวิดีโอก็มาแล้วแหละเรียบร้อยแล้วในปีนี้นะปัจจุบันนะคะเพียงแต่ว่ามันก็จะแตกประเด็นมากขึ้นว่าวิดีโอคอนเทนต์ประเภทไหนที่มันสามารถสื่อสารกับ five sense ของมนุษย์ได้เนี่ยก็จะทำให้ไปอยู่ในใจมนุษย์ได้มากขึ้น นั่นแปลว่าตอนนี้เราก็คงจะเห็นนะถ้าวิดีโอไหนที่แบบโอ้ยมีสื่อสารทางอารมณ์เนาะมีความมันอย่างเช่นการไลฟ์ขายของอะไรก็จะเป็นที่นิยมมากๆอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราสามารถออกไปใช้ชีวิตได้แล้ว แต่ว่าพี่มองว่าอีกไม่นานสมมติสมมติมันกลับมาอีกสมมตินะว่าเราเออเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้านของเราอะอาจจะกระทบกับเรื่องของการท่องเที่ยวก็ได้ ก็ในเรื่องของ วี อาร์ หรือ Virtual Reality หรือ เอ อาร์ เอง Augmented Reality เองก็ตามเนี่ยก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจท่องเที่ยวได้ด้วยเช่นเดียวกันเงี้ยว่าเฮ้ยเราอยากจะไป explore museum พิพิธภัณฑ์นี้อะไรเงี้ยแทนที่จะแบบต้องเดินไปทุกคนมีแว่นจ่าย subscription ต่อเดือนนะคะว่าเอ้ยต่อเดือนเราสามารถเข้าชมกี่ครั้งกี่ครั้งได้อะไรเงี้ยลิงก์กับการซื้อศิลปะ เอ็น เอฟ ที ได้อะไรเงี้ยอันเนี้ยก็จะเป็นการเหมือนเปิดโลกอ่ะมันน่าจะมีผลหลายๆอย่างแล้วก็ไม่ได้ไกลเกินไปแล้วเราก็คงเห็นได้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจการศึกษานะคะระบบการศึกษาในไทยเองก็ตามนะคะหรือว่าอื่นๆอีกมากมายที่เราก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราเริ่มเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดในประเทศเราในช่วงนี้ สำหรับพี่เราพี่มองว่าตัว เอส เอ็ม อี เองอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะยังไม่ได้แบบไปถึงว่าต้องต้องแบบเฮ้ยไปจ่ายเงินเพื่อสร้างเอ่อ Metaverse ของเราอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออซึ่งซึ่งพี่ว่าค่าใช้จ่ายมันสูงมากถ้ายอมรับกันตามตรงแล้วเราอาจจะเริ่มจากการที่เราใช้แอปพลิเคชันที่มันซ่อนอยู่ในโซเชียลมีเดียต่างๆนั่นแหละเออมาอย่างเช่นพวกแบบ augmented reality ในการทำฟิลเตอร์ต่างๆ ในฝั่งของ Facebook Story เองก็ตาม หรือว่า ไอ จี Story เองก็ตามเนี่ยใช้ตรงเนี้ยให้มันเป็นประโยชน์ optimize ก่อน แล้วรอให้ตลาดเนี่ยมันค่อยๆพัฒนา แล้วเราค่อยดูว่าเราเอื้อมถึงไหมถึงวันนั้นก็เชื่อได้ว่าวันใดวันหนึ่ง เอส เอ็ม อี ก็อาจจะเอื้อมถึงตรงนั้นก็ได้ค่ะ แต่ว่า back กลับมาค่ะ สุดท้ายแล้ว back to basic ว่าต่อให้ formation หรือรูปแบบคอนเทนต์เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนอะไรเงี้ย สุดท้ายเราก็ต้องทำคอนเทนต์เนื้อหาคอนเทนต์เนาะ deliver ไปสู่กลุ่มลูกค้าที่สนใจอยู่ดี ทุกคนควรรู้เรื่องของ Content Marketing ไม่ว่าจะเป็น Owner Business Owner คือเจ้าของเนาะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเจ้าของเองเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการที่เราจะใช้ Digital Marketing จะไม่ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของการว่าจ้างทีมภายในเนาะทำเองก็ตาม หรือว่าจะเป็นการ outsource ออกไปเองก็ตามในการที่เรารู้เนี่ยเราก็จะสามารถบริหารคนให้ตรงตามจุดประสงค์ที่เราต้องการได้นะคะ ทีมที่เคยทำ Marketing Offline ก็ต้องรู้เรื่องของ Content Marketing เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอาจจะขยับเข้ามาเพื่อแตะเรื่องของ Digital Marketing ด้วยก็จะได้ขยายในเรื่องของการใช้คอนเทนต์ให้เหมาะสมมากขึ้นนะคะ สำหรับหลักสูตร Digital Content Marketing ก็จะเป็นหลักสูตรนะที่เหมาะสำหรับคนที่กำลังสนใจในสายงานของ Digital Content Marketing อาจจะเพิ่งเริ่มต้นสายงานเนาะหรืออาจจะกระโดดเข้ามาเพื่อต้องบริหารและก็สร้างทีม Digital Content Marketing หรือแม้แต่ผู้ประกอบการนะคะที่จะต้องเหมือนสร้างเรื่องของกลยุทธ์ในฝั่งของคอนเทนต์เนี่ยก็หลักสูตรนี้ถูกวางไว้นะมาเรียนรู้กันตั้งแต่เรื่องของ Digital Content Marketing Funnel ที่เราจะพูดถึงเรื่องของ Framework ในการช่วยให้เรา kick off idea ในการวางกลยุทธ์นะคะคอนเทนต์ตั้งแต่ในเรื่องของการสร้างแบรนด์ไปจนถึงการสร้างยอดขายในฝั่งของ Digital Marketing นะคะรวมไปถึงเทคนิคการเขียนคอนเทนต์อ่านี้เราก็จะมีปูพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนคอนเทนต์นะคะตั้งแต่เรื่องของคอนเทนต์เพื่อ Brand Awareness นะคะคอนเทนต์เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าจนถึงเรื่องของการสร้างยอดขายก็จะมีเรื่องของเทคนิคการเขียนด้วย รวมถึงเทคนิคการใช้คีย์เวิร์ดต่างๆ เข้ามาร่วมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยรวมแล้ว สาม ประเด็นนี้นะคะก็จะอยู่ในวิชา Digital Content Marketing สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหา Career Path นะคะหรือการเติบโตสายงานในฝั่งของ Digital Content Marketing เอมี่ก็เคยมีนักเรียนเนี่ยที่เขาอาจจะมาจากฝั่งออฟไลน์มาก่อนนะแล้วเขาก็มาเสริมเครื่องมือนะคะกับจากวิชา Digital Content Marketing นะคะก็พอจบออกไปเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้รับงานนะเป็นเหมือนแบบ Marketing Consult Marketing Plan ในฝั่งของ Content Marketing ในโลก Digital Marketing ให้กับบริษัทที่เป็น global ด้วยนะคะนี่ก็ ค่อนข้างค่อนข้างเหมาะเลยหรือบางท่านเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะกำลังเหมือนกับสร้างทีมในเกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์เนี่ยแล้วก็ต้องการเหมือนวางแผนเรื่องของ Content Marketing Strategy ให้กับลูกทีมนะก็ถือว่าได้กลับไปเป็น Direction ที่ค่อนข้างชัดเจนทำให้การสื่อสารระหว่างเขากับทีมเนี่ยมันง่ายขึ้นนะคะหรือท่านไหนที่อยู่ในสายงาน Digital Content อยู่แล้วนะอยากจะเหมือนเติบโตในสายงานนี้นะคะก็มาเรียนได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะจริงๆหลักสูตรนี้มันไม่ใช่เหมือนแค่การเรียนอย่างเดียวเนาะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรที่เราถ่ายทอดผ่านออฟไลน์หรือออนไลน์เองก็ตามเนี่ยทาง STEPS Academy เนี่ยเราก็พยายามออกแบบเวิร์กช็อปพร้อมทั้งมีระบบเรื่องของการทำ assignment นะคะเพื่อให้คุณสามารถเอาธุรกิจของคุณจริงๆเนี่ยแหละมาจำลองในเวิร์กช็อปเนาะแล้วเราก็มีทีม Trainer Assistant นะคะคอยเป็น mentor ให้ในการให้คำปรึกษาระหว่างทางการเรียนนะคะพอจบแล้วเนี่ยก็ยังเจอเอมมี่ในส่วนของที่เป็น consultation session อีกด้วยในการให้คำให้คำปรึกษาแนะนำเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะก็สำหรับใครนะคะที่กำลังลังเลในการตัดสินใจที่จะเข้ามาในสายงานหรือพัฒนาทักษะ Digital Marketing นะคะนี่คือโอกาสของคุณค่ะลองตัดสินใจครั้งนี้ดูนะคะแล้วก็พร้อมพัฒนาทักษะดิจิทัลเสริมทัพธุรกิจไปกับ STEPS Academy ค่ะ